ในเรื่องของโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า BCG Model นั้น สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการดำรงวิถีชีวิตแนวใหม่ ตามแนวทางขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า BCG Model สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงปัจจุบันจนปีนี้เข้าปีที่สามแล้วประกอบด้วยการพัฒนาสามเศรษฐกิจได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพ หรือว่า Bio Economy แล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวก็คือ Green Economy เพื่อเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจจากทำมากแต่ได้น้อยไปสู่ทำน้อยแต่ได้มาก โดยได้คัดเลือกพื้นที่หมู่ที่แปด หมู่ที่เก้า ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า BCG Model ของจังหวัดปทุมธานีในช่วงที่ผ่านมามีการขยายตัวเป็นชุมชนเมืองอย่างรวดเร็ว และสภาพชุมชนหนาแน่นขึ้น ทำให้มีประชากรแฝงและแรงงานต่างด้าวมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งประชากรรวมทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ ซึ่งทำให้มีปริมาณขยะเกิดขึ้นต่อวันรวมประมาณ สิบสาม ตันต่อวัน ภายหลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่ตำบลลาดสวายประสบปัญหาขยะล้นเมือง จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้ชุมชนเกิดแนวคิดในการจัดการขยะในหมู่บ้านเหตุผลที่เราเลือกหมู่ที่แปด หมู่ที่เก้าเนี่ยเพราะว่าชุมชนนี้เนื่องจากว่าเป็นชุมชนที่เขามีความเข้มแข็งมากในเรื่องของการทำกิจกรรมเกี่ยวกับด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะตัวผู้นำชุมชนเองนะครับป้าสุขศรีเนี่ยหรือที่เราเรียกป้านึกป้านึกนะครับเอาบ้านของท่านเองเนี่ยลงทุนเปิดเป็นธนาคารขยะนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนบริเวณนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุขศรีพิลาวันหรือป้านึกค่ะนะคะอยู่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เริ่มก่อตั้งธนาคารขยะเมื่อปี ห้าสี่ โดยก่อตั้งให้เป็นธนาคารขยะของเด็กๆค่ะ วันแรกที่เปิดด้วยการประสานงานด้วยปากต่อปากพี่น้องทีมงานแจ้งต่อกันไป วันแรกเราก็มีสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ไม่ว่าอะไรขายได้เราก็จะแยกไปขายอันไหนทำปุ๋ยได้เราก็จะแยกมาทำปุ๋ยจากขยะอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้อะไรก็แล้วแต่จนปัจจุบันธนาคารเรายังมีอยู่เหมือนเดิมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทาง เราก็ต่อยอดไปอีกด้วยการพัฒนาอาชีพคัดแยกขยะจากขายได้ แล้วเราเอาไปขายจากทำปุ๋ยได้เราไปทำปุ๋ยขยะทั่วไปคือเราทิ้งเราก็มาคัดแยกจากขยะทั่วไปมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อีกอย่างเช่นซองกาแฟเอ่ยกล่องนมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไปอ่ะพวกนี้เราสามารถมาทำเป็นกระเป๋าขายสร้างอาชีพให้กับพี่น้องในชุมชนได้อีกเมื่อปี ห้า แปด ห้าเก้า ทางสำนักงานก็ส่งเข้าประกวดในด้านจัดการขยะ ปรากฏว่าปีนั้นเราก็ได้รับรางวัลระดับประเทศ ทีนี้มันก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้คนทำอ่ะ เราก็ต่อยอดไปอีกด้วยการพัฒนาอาชีพยางรถยนต์ ซึ่งเป็นขยะที่กำจัดยากมาก เราก็มาต่อยอดด้วยการเอายางรถยนต์มาทำเป็นโซฟา เป็นเก้าอี้ เป็นโซฟาที่สวยงาม สามารถจำหน่ายได้ชุดหนึ่งหลายพันบาท ฝาขวดที่บอกที่เอามาสับเป็นป่นๆที่เอาไปโรย ไปโรยเป็นบล็อกจานรองแก้ว เป็นอิฐบล็อกเป็นอะไร หันกลับมาที่เราเอาขยะอินทรีย์มาทำปุ๋ยแล้วก็ปลูกผักกินเองอย่างเช่นในสวนเนี่ย เราปลูกผักทุกอย่าง ปลูกไว้กิน เหลือกินเราขาย แจกพี่น้องในชุมชน ซึ่งเราได้ไปอบรมเรียนรู้กับทางสำนักงานที่ส่งเราไปอบรมป้านึกก็เกิดความอยากจะทำตรงนี้ อยากเอาเข้ามาทำให้พี่น้องชุมชน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มาเปิดอบรม และครั้งที่สองก็รับเป็นวิทยากรเลย ด้วยเพราะเราอยากพัฒนาพัฒนาฝีมือเรา ซึ่งเราก็ทำได้สำเร็จด้วย แล้วพวกเรายังเป็นกลุ่มอาชีพเป็นกลุ่มอาชีพกลุ่มทอผ้าพื้นบ้าน ทอผ้าผ้าทอมือจากกี่กระตุก แล้วนำผ้าที่ทอมาทำเป็นพวงมาลัย เป็นผ้าขาวม้า เป็นพวงมาลัยที่ ใช้ในวันสำคัญวันเกษียณผู้สูงอายุวัน ไหว้พ่อแม่ สวยงาม คือเรามาอัพราคาของสินค้าเราขึ้นจากแทนที่เราจะขายชิ้นละหนึ่งร้อยเรามาขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชิ้นละสองร้อย คือตรงนี้เราเป็นทั้งงานกลุ่มอาชีพ เป็นทั้งสิ่งแวดล้อม เป็นทั้งหลายๆด้านน่ะ คือถ้าเป็นเรื่องจิตอาสาเราทำหมดเลย
การพัฒนาพื้นที่นำร่องภายใต้แนวคิดโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า BCG Model นั้นเรามุ่งเน้นหลักการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและการจัดการขยะเหลือศูนย์ การพัฒนาการผลิตและการสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์จากขยะและวัสดุเหลือใช้ การส่งเสริมผลิตและการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การลดใช้ การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร ตลอดจนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ พนิตาสะสมวงศ์นะคะ อยู่ตำบลลาดสวายค่ะ จากการคัดแยกขยะแต่ละประเภทที่เราคัดแยกขยะไม่ว่าจะเป็นขยะรีไซเคิลขยะอันตรายขยะเปียกเราคัดแยกแต่ละอย่างขยะรีไซเคิลเรานำไปขายและขยะเปียกเรานำไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็พวกขยะทั่วไปในส่วนบางอย่างเราสามารถนำมาเพิ่มเป็นมูลค่าได้ เป็นกระเป๋าจากซองกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ที่เราซื้อทุกเดือนทุกเดือนทุกสิบห้าวันทุกสิบห้าวันที่เราซื้อเราก็มาสามารถนำเป็นกระเป๋าทำเป็นพัดเพื่อสร้างมูลค่าได้ขวดพลาสติกเราก็สามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้เหมือนกันซองปรับผ้านุ่มเราก็มาทำเป็นดอกไม้อย่างที่นั่งอยู่ก็เป็นโซฟาจากยางรถยนต์อันนี้เป็นยางรถยนต์ที่เราสามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นโซฟาเป็นชุดถ้าเราไม่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าวางไว้กับที่มันก็จะทำให้น้ำขัง ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ทำได้ทั้งแบบว่าเป็นที่เก็บของได้ด้วยไม่ใช่ทำเป็นเก้าอี้อย่างเดียวอันนี้เป็นเก้าอี้จากจากยางรถยนต์อันนี้มันสามารถอันนี้วางวางไว้ในบ้านนอกบ้านทำในสวนก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นศาลเป็นตาข่ายเป็นที่นั่งได้นะคะแล้วก็กล่องนมที่ลูกหลานเราดื่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ทำเป็นเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นตะกร้าถือใช้ประโยชน์ได้นะคะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นขวดน้ำเกลือตามโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าคนไข้ที่ใช้น้ำเกลือเสร็จแล้วอันนี้มันก็จะกลายเป็นขยะแล้วก็มองว่าน้ำเกลือเนี่ยมันก็นิ่มๆแล้วก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาอันนี้ก็คือทำเป็นสำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียงพวงมาลัยก็ไม่ใช่เป็นของรีไซเคิลแต่ว่าเป็นของที่ทดแทนสงกรานต์วันผู้สูงอายุวันแม่วันอะไรเราไม่ต้องไปซื้อพวงมาลัยแล้วก็สามารถนำผ้าขาวม้าตัวนี้มาทำเป็นพวงมาลัยแล้วก็นำไปมอบให้เป็นของที่ระลึกได้อันนี้เป็นผ้าพันคอเป็นการเพิ่มมูลค่าถ้าเราเป็นผ้าพันคอธรรมดาแบบว่าเราไม่ได้พับอะไรเลยถ้าเราขายก็ขายหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำเป็นพวงมาลัยขึ้นมาเนี่ยเราก็จะขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าขึ้นมาซองกาแฟก็ถ้าเป็นตะกร้าใบใหญ่ก็ใช้ซองกาแฟประมาณห้าร้อย ห้าร้อยใบซองเหมือนกันพัดใบนี้ก็ใช้ลอตเตอรี่อยู่ประมาณห้าสิบใบห้าสิบใบก็จะได้พัดหนึ่งอันนะคะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่นำมาทำตัวนี้ทุกอย่างก็จะไปอยู่ถังขยะหน้าบ้านมันก็จะล้นถังพอเรานำตัวนี้มาทำอ่ะเราก็ลดขยะหน้าบ้าน
BCG Model ในพื้นที่นำร่องของเรานั้น เราใช้หลักการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เศษสิ่งเหลือใช้ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าขยะที่มีอยู่ต้องเหลือศูนย์ และที่สำคัญที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน